เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีผู้หญิงคุยกับเราแป๊บเดียวแล้วก็หายไป อาจจะไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่เงินเดือน แต่มันอาจเป็นเพราะงานอดิเรกของคุณยังไม่โดนใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 15 งานอดิเรกที่ผู้หญิงบอกว่าเซ็กซี่สุดๆ ที่ทำแล้วเธออยากจะรู้จักคุณขึ้นทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose คุณอาจจะคิดว่าสาวๆเขาต้องการแค่ผู้ชายหุ่นล่ำกล้ามแน่น เงินเดือน 6 หลักเท่านั้นใช่ไหม บอกเลยว่าคิดผิดถนัดอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าผู้หญิงคนไหนคิดแบบนั้นจริงๆ ก็ไม่ใช่คนที่คุณเสียเวลาด้วยหรอก และอย่างที่2เนี่ยงานอดิเรกที่ผู้หญิงมองว่าเซ็กซี่ที่สุด หลายอย่างคุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยละกระซิบเลยว่าอันดับ 7 เนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอน สาวๆที่มีสุขภาพจิตที่ดีและน่าคบหามักอาจจะถูกดึงดูดด้วยงานอดิเรกที่หมายถึงความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์ และการได้ใช้สองมือ หรืออย่างน้อยก็ใช้สมองของตัวเอง list เนี้ยเราอ้างอิงจากผลสำรวจปี 2024 ของเดส
Psychology.
ที่ไปสอบถามสาวๆมากกว่า 800 คนเลย แถมยังมีบทสนทนาที่พวกเขาได้พูดคุยกับผู้หญิงอีกนับร้อยพันคน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วย แต่จำไว้นะ ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจงเลือกงานอดิเรกที่คุณชอบจริงๆ คนที่คุณควรทำให้ประทับใจที่สุดก็คือตัวคุณเองนี่แหละ และที่สำคัญนะ ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะชอบงานอดิเรกใน list ทั้งหมดของคุณหรอก ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเจอผู้หญิงที่ใช่ ก็คือทำในสิ่งที่รักนั่นแหละ พร้อมที่จะค้นพบงานอดิเรกสุดเซ็กซี่ที่จะทำให้สาวๆเหลียวหลังกันหรือยังล่ะครับ หรือคุณมีงานอดิเรกแปลกๆที่คิดว่าสาวๆต้องกรี๊ดบ้างไหมมาคุยกันหน่อยสิ มาเริ่มต้นที่ข้อหนึ่ง 1. การอ่านหนังสือมาที่อันดับแรกไม่ต้องสงสัยเลยนะ การอ่านหนังสือ แต่พูดถึงงานอดิเรกเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะชอบเชื่อมโยงกับผู้ชายคนนั้นดู ฉลาดมีจินตนาการ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเชื่อมโยงกับการที่ผู้ชายคนนั้นดูฉลาด มีจินตนาการ และมีความลึกลับน่าค้นหาทำไมถึงดึงดูดนั่นเหรอ เพราะมันทำให้เธอสงสัยว่าในหัวของคุณกำลังคิดอะไรอยู่ มันกระตุ้นให้เธออยากรู้จักคุณให้ลึกซึ้งขึ้น อยากจะลองถอดรหัสความคิดของคุณดูสักครั้ง ไม่ใช่แค่เรื่องราวในหนังสือที่คุณอ่านหรอกนะ แต่เป็นเรื่องราวในตัวคุณนั่นแหละที่น่าสนใจกว่าเยอะ 2. เรียนรู้หรือพูดภาษาต่างประเทศ ต่อมาคือ skill ที่ทำให้คุณได้แต้มไปเต็มๆ นั่นคือการเรียนรู้หรือพูดภาษาต่างประเทศ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณสามารถกระซิบประโยคหวานๆเป็นภาษาฝรั่งเศสข้างหูเธอได้ หรือแม้แต่สั่งทาโก้เป็นภาษาสเปนได้อย่างคล่องปลอ โอ้โห คะแนนพุ่งกระฉูดแน่ทำไมมันถึงดึงดูดขนาดนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของคุณไง คุณกล้าที่จะออกจาก comfort zone ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แถมยังเป็นสัญญาณของความกล้าผจญภัย และยังอาจจะบอกเป็นนัยๆว่าชีวิตที่จะได้ใช้ร่วมกับคุณมันน่าตื่นเต้นไม่น่าเบื่อแน่นอน 3. เล่นดนตรี มาถึงอันดับที่สาวๆกรี๊ดสลบนั่นก็คือการเล่นดนตรี โดยเฉพาะเลยนะ ถ้าคุณเล่นเครื่องสายหรือเปียโนแล้วก็บอกเลยว่าได้ใจไปเต็มๆ ส่วนกลองก็โอเคนะ แต่พลังดึงดูดอาจน้อยกว่า 2 อย่างแรกนิดหน่อยเท่านั้นเอง และทำไมมันถึงเซ็กซี่นักล่ะ ก็เพราะการเล่นดนตรีมันแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความใส่ใจในสิ่งที่ยากลำบากได้ไง ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้คือหัวใจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและยืนยาวได้จริงๆข้อที่ 4 ทำอาหาร มาถึงงานอดิเรกที่ทำให้ท้องร้องแต่ใจฟูนั่นก็คือการทำอาหาร เชื่อไหมครับว่ากลิ่นหอมของกระเทียมเจียวที่กำลังผัดหมี่แหละ ถือเป็นบทนำที่แสนโรแมนติกเลยนะ ถ้าคุณสามารถโชว์ฝีมือทำอาหารอร่อยในเดทแรกได้แล้วก็ รับรองว่าเธอประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะ แล้วเสน่ห์ปลายจวักถึงดูดใจสาวๆได้ขนาดนี้ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณยอมลงทุนเวลา เพื่อเรียนรู้ทักษะที่สำคัญในชีวิตไง แถมการที่คุณใช้มือได้อย่างคล่องแคล่วในการสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆเนี่ย มันยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่าเธอพิเศษ ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยล่ะ ข้อที่ 5 มาถึงงานอดิเรกที่ทำให้สาวๆใจละลายกันบ้างนะครับ นั่นก็คืองานไม้ ฟังแล้วอาจจะดูดิบๆเถื่อนๆหน่อยใช่ไหมครับ แต่มันคือความเท่และแมนสุดๆ ที่สำคัญคือคุณสามารถสร้างสรรค์อะไรได้ด้วยมือเปล่าของคุณเอง ทำไมถึงดึงดูดใจได้ขนาดนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถและการเป็นนักแก้ปัญหาของคุณไง ผู้หญิงอาจจะจินตนาการไปไกลเลยว่า นอกจากจะเลื่อยไม้ตอกตะปูได้แล้ว คุณยังจะสามารถสร้างสรรค์อะไรได้อีกบ้างในชีวิตคู่ ข้อที่ 6 มาต่อกันที่งานอดิเรกที่เผยด้านลึกๆในตัวคุณนั่นก็คือการวาดภาพ มันแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ลึกซึ้งและความรู้สึกที่เปิดเผย และความสร้างสรรค์ในตัวคุณได้อย่างชัดเจน แล้วทำไมมันถึงดึงดูดใจนัก เพราะมันทำให้ผู้หญิงอยากเป็นคนที่สามารถปลดล็อกภายในโลกของคุณได้ยังไง เธออยากทำความเข้าใจ อยากสำรวจสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจและความคิดความรู้สึกที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านปลายพู่กันของคุณนั่นแหละครับ ข้อที่ 7 การเขียน โดยเฉพาะการเขียนบทกวี มาถึงอันดับที่หลายคนจะเซอร์ไพรส์และเป็นอันดับที่วิงแมมการันตีความฮอตเลยล่ะครับ นั่นคือการเขียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเขียนบทกวี ฟังแล้วอาจจะดูไม่ใช่สายแมนๆเท่าไหร่ใช่ไหมความจริงแล้วมันดึงดูดใจสาวๆได้แบบสุดๆเลยล่ะทำไมถึงดึงดูดนั่นหรอ ก็เพราะการเขียนบทกวีมันแสดงถึงความคิดที่ลึกซึ้ง สติปัญญา และที่สำคัญคือความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ของคุณ มันบ่งบอกว่าคุณมีความละเอียดอ่อนและสามารถเข้าใจโลกภายในของตัวเองได้เป็นอย่างดี และถ้าคุณมีความกล้าพอที่จะขึ้นเวทีไปอ่านบทกวีของตัวเองแล้วก็ บอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลย เพราะมันแสดงถึงความมั่นใจและคาริสมาที่ใครๆก็ต้องเหลียวมอง เห็นไหมล่ะครับว่าบางทีสิ่งที่คิดไม่ถึงนี่แหละคือไม้เด็ด ข้อที่ 8 ปลูกต้นไม้ มาถึงงานอดิเรกที่แสดงถึงความอ่อนโยนกันบ้างนะครับ นั่นก็คือการปลูกต้นไม้ ผู้หญิงหลายคนเลยนะที่ชอบผู้ชายที่สามารถดูแลสิ่งมีชีวิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนอายุ 30 ปีขึ้นไปเนี่ย งานอดิเรกเนี่ยยิ่งส่งเสริมคุณสุดๆ แล้วทำไมถึงดึงดูดนะเหรอ ก็เพราะมันสื่อถึงความใส่ใจ ความอดทน และสำคัญมันคือแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสามารถในการสร้างชีวิต ร่วมกันได้ในอนาคตยังไงล่ะ ดูแลต้นไม้ก็ดูแลเธอได้จริงไหม ข้อที่ 9 มาถึงงานอดิเรกที่ทำให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก นั่นก็คือการว่ายน้ำ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะมันบ่งบอกว่าคุณมีรูปร่างที่ดี แข็งแรง และใส่ใจคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะดำน้ำได้เก่งกาจหรือจะโดดน้ำแบบท้องแตะผิวน้ำ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ทั้งหมดเนี่ยมันคือความเซ็กซี่หมดเลย แล้วทำไมถึงดึงดูดใจสาวๆนักล่ะ เพราะความมั่นใจที่คุณมีในน้ำมันสะท้อนถึงความมั่นใจในชีวิตของคุณไงล่ะ ผู้หญิงมองเห็นว่าคนที่ควบคุมตัวเองในน้ำได้ดี ก็มักจะควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นเช่นกันนั่นแหละ ข้อที่ 10 ถึงงานอดิเรกที่ทำให้คุณดูเป็นผู้ชายที่มีสไตล์ นั่นก็คือการถ่ายภาพ การที่คุณมองโลกผ่านเลนส์กล้องนี่แหละ เป็นการบ่งบอกถึงความตั้งใจและศิลปะในตัวคุณได้เป็นอย่างดี แล้วทำไมถึงดึงดูดใจสาวๆนักล่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียด และเห็นคุณค่าในความงามรอบตัวยังไง และที่สำคัญนะ เธออยากจะรู้ว่าคุณจะมองเธออย่างไร ผ่านเลนส์ของคุณ ถ้าเธอได้มาอยู่ในเฟรมเดียวกับคุณ ข้อ 11 ดาราศาสตร์ มาถึงงานอดิเรกที่อาจจะดู nerd nerd ไปบ้าง แต่บอกเลยว่าทั้งโรแมนติกและมีเสน่ห์สุดๆ นั่นก็คือดาราศาสตร์ ทำไมถึงดึงดูดนะเหรอ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสงสัยใคร่รู้ ในสิ่งลี้ลับบนจักรวาล และยังบ่งบอกถึงแนวคิดแบบปรัชญาของคุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ คิดดูสิ การได้นอนดูดาวนับล้านดวงกับผู้ชายที่มีความรู้เรื่องราวของมัน แค่คิดก็ฟินแล้วใช่ไหม ข้อ 12 ปีนเขาหรือเดินป่า มาถึงงานอดิเรกที่เต็มไปด้วยสไตล์ดิบๆ ที่ผู้หญิงหลายคนหลงใหลนั่นก็คือการปีนเขาหรือการเดินป่า ธรรมชาติกับการเคลื่อนไหวร่างกายที่ได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์นี่แหละครับ คือสุดยอดเสน่ห์เลยทำไมถึงดึงดูดใจได้ขนาดนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะมันบ่งบอกถึงการเป็นผู้นำของคุณ แถมยังแสดงออกถึงความแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สำคัญคือความกล้าผจญภัยที่จะพาเธอออกไปค้นพบโลกกว้างด้วยกันนั่นแหละครับ ข้อ 13 ยิงธนู มาถึงงานอดิเรกที่เผยเห็นถึงความสง่างามและพลังที่ซ่อนอยู่ นั่นคือการยิงธนู กีฬาชนิดนี้มันบ่งบอกว่าสมาธิการควบคุม และพลังในแบบที่ต่างออกไปทำไมถึงดึงดูดใจน่ะเหรอ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นถึงวินัยในตัวคุณ และยังสื่อถึงพลังชายในแบบที่สงบนิ่ง ไม่ต้องตะโกนโหวกเวก แต่เปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่นและโฟกัส ผู้หญิงหลายคนมองว่าเนี่ยคือเสน่ห์ที่น่าค้นหา ข้อที่ 14 การตีเหล็กมาถึงงานอดิเรกที่เรียกได้ว่าดิบเถื่อนมีพลัง แถมยังเป็นงานเฉพาะทางสุดๆ นั่นก็คือการตีเหล็กหรือ
Blacksmithing.
ทำไมถึงดึงดูดนะเหรอ ก็เพราะมันสื่อถึงพลังดิบในตัวคุณ และความสามารถในแบบโบราณที่หาได้ยากในยุคนี้ การได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งใช้ไฟ ค้อน และแรงกายสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ จากโลหะแข็งๆ มันน่าค้นหาและน่าทึ่งสุดๆเลยล่ะ ข้อ 15 และก็มาถึงอันดับสุดท้ายที่สาวๆเทใจให้ นั่นก็คือการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการออกไปสำรวจวัฒนธรรมใหม่ๆ ลิ้มลองอาหารที่ไม่เคยชิม หรือเรื่องราวสนุกๆมันเล่าให้ฟังเสมอ ทั้งหมดเนี้ยคือเสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้ทำไมถึงดึงดูดใจขนาดนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้างของคุณต่อสิ่งใหม่ๆ ความยืดหยุ่นในการปรับตัว และสิ่งที่สำคัญคือความกระหายในชีวิตที่พร้อมจะออกไปผจญภัยและเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวไง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 15 งานอดิเรกที่ผู้หญิงบอกว่าเซ็กซี่สุดๆ มีงานอดิเรกไหนที่คุณทำอยู่บ้างไหมหรืออยากลองทำอะไรเพิ่มเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่าลืมนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำสิ่งที่คุณรักจริง ๆ และผู้หญิงที่ใช่จะเข้ามาหาคุณเองท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความเป็นตัวของตัวเอง จงเลือกงานอดิเรกที่คุณรักจริง ๆ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร และจำไว้เสมอว่าไม่ใช่ทุกงานอดิเรกจะดึงดูดผู้หญิงทุกคน ขอบคุณและสวัสดีครับ